เพชรมาเฟียตอนที่ 23 อาทิตย์ไม่แค่ไปหาเลแกน เขายังไปหาโรเจอร์ เพื่อให้โรเจอร์ จัดการเรื่องคุ้มขวัญให้เรียบร้อย เมื่อก่อนอาทิตย์ไม่ชอบคุ้มขวัญ แถมยังให้เขาอยู่ห่างๆเธอด้วย แต่ตอนนี้ กลับเร่งให้เขาพาเธอมาอยู่ด้วยกัน ฉันแปลกเหรอ ก็แปลกสิ แกเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ฉันไม่ได้เป็นไร ฉันก็แค่เห็นว่าแกตัดสินใจแล้ว ว่าแกจะใช้ชีวิตร่วมกับเธอ ฉันก็อยากให้แกมีความสุข ไงล่ะเพื่อน เมื่อก่อนฉันอาจจะมองเธอผิดไป แต่ดูๆแล้วเธอก็เป็นผู้หญิงที่ใช้ได้ เหมาะกับแก ที่สุด ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ แต่แกก็ไม่ได้สนิทกับเธอสักหน่อย เอาน่า เอาเป็นว่าฉันมองออกกันแล้วกัน พรุ่งนี้แกก็จัดการซะให้เรียบร้อย รับตัวเธอมาอยู่ที่บ้าน เออ ฉันน่ะ ไม่ยากหรอก มันอยู่ที่เธอต่างหากว่าจะมาเมื่อไหร่ ไม่ต้องรอเธอ เชื่อฉันสิวะเพื่อน เออ ฉันว่าฉันเริ่มไม่ไว้ใจแกแล้ว ถ้ายังไงวันนี้ แกไปบ้านฉันดีกว่า อะไรของแกวะเนี่ย พรุ่งนี้ ฉันจะได้ปลุกแกให้ไปรับเธอแต่เช้า ถ้าแกจะเป็นห่วงฉันมากขนาดนี้ แกนอนที่นี่กับฉันไม่ดีกว่าเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ ฉันเป็นห่วงลูกน้อง นี่แกเป็นห่วงลูกน้องตั้งแต่เมื่อไหร่ เออน่า ไปกับฉัน ก็ได้วะ เมื่อโรเจอร์มาถึงบ้านของอาทิตย์ อาทิตย์ก็ให้เขานั่งรอก่อนในห้องรับแขก โดยให้ลูกน้องยกเหล้ามาให้กับเขา ส่วนตัวของอาทิตย์เดินเข้าไปในครัว เขาก็ไม่รู้ว่าอาทิตย์เดินเข้าไปทำไมในครัว ที่แท้อาทิตย์ ที่แท้เขาเดินเข้ามาหาทองใบ เพราะเห็นหลังแวบๆของทองใบเดินเข้ามาในครัว ตอนที่เขาจอดรถ ทองใบตกใจมาก เมื่อเห็นอาทิตย์ คุณอาทิตย์กลับมาแล้วเหรอครับ ก็กลับมาแล้วนะสิ อย่าบอกนะว่าไม่ได้ยินเสียงรถของฉัน ผมไม่ได้ยินนะครับ พอดีผมก็เพิ่งกลับมาเหมือนกัน อาทิตย์ เดินเข้ามาใกล้ทองใบ เขาได้กลิ่นน้ำหอมของผู้หญิง เขารู้ได้ทันทีว่า อาจเป็นกลิ่นน้ำหอมของคุ้มขวัญ สองคนทำอะไรกัน ถึงได้มีกลิ่นน้ำหอมติดตัวมาขนาดนี้ กลิ่นน้ำหอมนี่ของใคร กลิ่นน้ำหอมอะไรครับ ฉันได้กลิ่นนะ ผมไม่เห็นได้กลิ่นเลย อย่ามาโกหก เจอกับคุ้มขวัญมาใช่ไหม คุณอาทิตย์ จะทำอะไรก็เกรงใจโรเจอร์บ้าง ตอนนี้ มันก็มากับฉัน ผมไม่ได้ทำอะไรนะครับ พวกเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ แล้วทำไมกลิ่นน้ำหอมถึงติดตัวนายมาได้ อาจเป็นเพราะเธอนั่งใกล้ผม เธอไปที่โกดังนะครับ ผมก็เลยพาเธอเดินดูโกดัง ก็แค่นั้นล่ะครับ แค่นั้นจริงๆเหรอ แน่ใจนะว่าแค่นั่งใกล้กัน ผมไม่ทำอะไรผิดกับคุณโรเจอร์หรอกครับ ผมรู้ว่าคุณคุ้มขวัญ ก็ไม่ได้คิดอะไรกับผมเหมือนกัน ไม่อย่างนั้นคงไม่ตอบตกลงที่จะคบกับคุณโรเจอร์หรอกครับ ถ้าคุณอาทิตย์ไม่สบายใจ ผมออกไปขอโทษ คุณโรเจอร์ก็ได้นะครับ ไม่ต้อง ฉันไม่อยากให้โรเจอร์คิดมาก คืนนี้โรเจอร์จะค้างที่นี่ ส่วนนาย กินข้าวซะ อาบน้ำแต่งตัวให้เรียบร้อย แล้วเข้าไปรอฉันในห้องนอน ทองใบ ไม่เข้าใจเลยทำไมอาทิตย์ ถึงต้องให้เขาไปรอในห้องนอนด้วย ในเมื่อ เขาอยากจะพูดอะไรก็พูดตรงนี้เลยก็ได้ ไม่ได้ยินที่ฉันสั่งเหรอ ผมเข้าใจ แต่ที่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็นห้องนอนของคุณ ถ้าคุณอาทิตย์มีเรื่องอะไรจะคุยกับผม คุยตรงนี้ดีกว่านะครับ เพราะผมอะเหนื่อยมาก ผมรู้ว่าคุณอาทิตย์คงมีเรื่องมากมายจะคุยกับคุณโรเจอร์ ผมไม่อยากรอ อะไรนะ แค่รอฉันก็รอไม่ได้งั้นเหรอ ผมไม่ใช่ลูกน้องคุณนะครับ ถึงตอนนี้ผมจะไม่อยู่กับคุณ ผมเองก็ต้องทำงานให้กับคุณเลการ ผมต้องการพักผ่อน กล้ายอกย้อนฉันเหรอ ผมไม่ได้ยอกย้อนครับ ผมพูดจริง พวกคุณจะดื่มกัน แล้วอาจดื่มกันถึงเช้า ผมไม่รอแล้วครับ ผมจะไปนอนห้องผม ถ้าคุณอยากจะว่าอะไรผมก็ว่าตอนนี้ได้เลยครับ ทองใบ กล้าพูดแบบนี้กับฉันเหรอ อาทิตย์ผลักไหล่ทองใบ จนหลังของน้อง กระแทกกับผนัง อาทิตย์ เองก็ตกใจ เขาไม่คิดว่าตัวเอง จะผลักน้องแรงขนาดนั้น เขารีบเข้าประคองแต่ทองใบกลับปัดมือเขาออก ไม่เป็นไรครับ คุณอาทิตย์มีเรื่องจะพูดแค่นี้ใช่ไหมครับ ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ทองใบ ผมไม่เป็นไร ถ้าคุณไม่มีอะไรแล้ว ผมขอตัวนะครับ เดี๋ยว แน่ใจนะว่าไม่เป็นอะไร ครับ ทองใบตอบ โดยไม่มองอาทิตย์ แล้วก็รีบเดินไป ทำให้อาทิตย์เดินตามหลังทองใบออกมา แต่ทองใบเดินขึ้นห้องไป อาทิตย์ รู้สึกหงุดหงิดกับตัวเอง ที่เขาเผลอตัว แล้วทำร้ายทองใบ เมื่อเขา ดื่มกับโรเจอร์ เขาก็รู้สึก ไม่สบายใจ แกเป็นอะไรของแกวะ เมื่อกี้ก็ยังดีๆอยู่เลย ทำไมขมวดคิ้วขนาดนั้น หรือมีเรื่องอะไร ถ้าเป็นเรื่องของฉัน แกก็ไม่ต้องห่วงหรอก ตอนนี้ฉันไม่ห่วงเรื่องแกแล้ว ฉันห่วงเรื่องอื่น เรื่องอะไรวะ คือฉันบังเอิญ ทำให้คนบางคน ที่ฉัน รู้สึกดีด้วย เจ็บนะสิ รู้สึกดีนี่หมายความว่า ชอบเหรอวะ ประมาณนั้นแหละ แล้วแกไปทำอะไรเขา ก็แค่ผลักนิดเดียว แต่เขาคงเจ็บมาก ฉันไม่รู้จะทำยังไง เขาต้องโกรธฉันแน่ๆเลย แล้วคนที่แกพูดถึงเนี่ย เป็นใคร ฉันรู้จักไหม รู้ แต่ฉันบอกแกไม่ได้หรอกนะ ฉันแค่อยากรู้ว่าเขาจะโกรธฉันไหม ก็ต้องโกรธอยู่แล้วล่ะ โกรธเลยเหรอวะ เออ ทางที่ดีแกก็รีบไปง้อซะ ง้อตอนนี้เนี่ยนะ เออ แกไปง้อเลย เดี๋ยวฉันจะรอแกอยู่ที่บ้านนี่แหละ เอาเป็นว่า ฉันยังไม่ง้อตอนนี้ดีกว่า อะไรของแกวะ ผู้หญิงน่ะ ปล่อยให้งอนนานไม่ได้นะ เออ ก็เพราะบอกเพื่อนไม่ได้นี่สิ ว่าเป็นใคร ทำให้อาทิตย์ ง้อตอนนี้ไม่ได้ ทางทองใบ ก็นั่งถอนหายใจในห้อง ว่าเจ้านายร้ายแล้ว มาเจออาทิตย์ สงสัยจะหนักกว่า มาไม่กี่วัน ก็ถูกผลักติดกำแพงซะแล้ว ถ้าขืนอยู่นาน มีหวัง ซี่โครงเหน็บข้างฝาแน่ๆ ไม่คิดว่าอาทิตย์ จะเป็นคนอารมณ์ร้ายขนาดนี้ เขาคงเป็นห่วงเพื่อนเอามากๆ ก็แน่ละ ใครจะเห็น คนอื่นดีกว่าเพื่อนล่ะ เป็นเขาเองที่อยู่ผิดที่ผิดทาง วันนี้ กว่าจะรอดมาจากคุ้มขวัญได้ก็แทบแย่ เอาเป็นว่าเขาดวงซวยเองก็แล้วกัน พอกลางดึกทองใบกำลังหลับสบายก็ได้ยินเสียงเคาะประตู นึกโมโหว่าใครมาเคาะตอนนี้ พอเปิดประตูร่างของอาทิตย์ก็พุ่งเข้าหาทองใบ จนเกือบจะล้ม ทองใบเห็นอาทิตย์เมามาก คุณอาทิตย์ นี่คุณเมามากเลยนะครับ เมาเหรอ ฉันไม่เมาซะหน่อย ฉันยังจำเราได้เลย ทองใบ กลับห้องนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณไปส่งที่ห้อง นี่ไงห้องฉัน ไม่ผิดหรอกห้องเนี้ย นี่มันห้องของผม มามาเดี๋ยวผมจะพาคุณกลับห้องนะครับ ทองใบ พาอาทิตย์กลับห้อง พร้อมกับผลักอาทิตย์ลงบนเตียง อาทิตย์นอนแผ่ ก่อนที่จะเรียกทองใบ ให้เข้ามาช่วยถอดเสื้อผ้าเขา เพราะเขาร้อน ทองใบ ถอนหายใจ และรีบถอดเสื้อผ้าของอาทิตย์ออกจนหมด แล้วคลุมด้วยผ้า จากนั้นก็เปิดแอร์ จนเย็นเฉียบ อาทิตย์ที่รู้สึกหนาว ดึงผ้าขึ้นจนปิดคอ เมื่อทองใบเห็นแบบนั้น เขาก็อมยิ้ม ก่อนจะหมุนตัวและเดินออกไป พอรุ่งเช้าอาทิตย์ตื่นขึ้นมา เขาก็จามไม่หยุด เมื่อคืนแอร์ในห้องเย็นมาก ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองจะไม่สบาย แล้วรู้ด้วยว่าตื่นสาย เพราะตอนนี้ เขาควรพาโรเจอร์ไปรับคุ้มขวัญที่บ้านเลการ เมื่อนึกถึงตอนนี้ เขาก็รีบลุกขึ้น แต่ความที่รีบลุกไปหน่อย ทำให้เขาเซเซ เขารู้ว่าตัวเอง อาจจะไม่สบายแล้ว แต่เขาก็ต้องฝืน รีบทำธุระส่วนตัวแล้วลงมาเจอกับโรเจอร์ เห็นโรเจอร์นั่งรอเขาอยู่แล้ว เป็นไงวะ ฉันขอโทษทีตื่นสายไปหน่อย แกไม่สบายเหรอ ทำไมวะ ก็เสียงแกแหม่งๆ เออ สงสัยเมื่อคืนเผลอเปิดแอร์เย็นไปหน่อยอะ ถ้าแกไม่ไหว ฉันไปคนเดียวก็ได้นะ ไม่ได้ ฉันรับปากกับแกแล้ว ก็ต้องไปกับแกสิวะ เขาไม่ไปไม่ได้ เขาต้องไปให้เห็นกับตา ว่าคุ้มขวัญไปอยู่กับโรเจอร์แล้ว แบบนั้นแหละ เขาถึงจะได้สบายใจ เมื่อพวกเขาไปถึงบ้านของเลการ เลการก็รออยู่แล้ว พร้อมกับคุ้มขวัญ ดูเหมือนเธอ พร้อมแล้วที่จะไปกับโรเจอร์ อาทิตย์คิดไม่ถึง บทจะยอมไม่ง่าย เธอก็ยอม เธอขึ้นรถไปกับโรเจอร์ ส่วนข้าวของของเธอจะขนไปทีหลัง เธอไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย ทั้งๆที่รู้อยู่แล้ว ว่ายังไงก็ต้องไปอยู่กับโรเจอร์ ดีแล้วที่เธอไปซะได้ เพราะผู้หญิงคนนี้อันตราย ยากที่จะเดาใจ ไงอาทิตย์ หน้าตาแกไม่สู้ดีเลยเนี่ย แกเป็นอะไรหรือเปล่าวะ แค่ไม่สบายนิดหน่อยอะไม่เป็นไรมากหรอก ขอบใจ ฉันต่างหากที่ต้องขอบใจแก เรื่องทองใบ แต่ฉันก็ไม่รบกวนแกละ ในเมื่อคุ้มกวานไปแล้ว ทองใบก็ไม่จำเป็นต้องมาอยู่กับแก เฮ้ย ไม่ได้ดิ ฉันไม่สบาย แล้วใครจะอยู่ดูแลฉันวะ อะไรกัน เมื่อกี้แกยังบอกว่าไม่เป็นไรอยู่เลย แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันตัวร้อนมาก แล้วก็เจ็บคอด้วย กลับไปไม่รู้จะลุกไหวหรือเปล่าเนี่ย ถ้าแกจะเป็นเยอะขนาดนี้ ฉันว่าฉันพาแกไปหาหมอก่อนดีกว่า ไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวฉันโทรตามหมอเอง แกก็ให้ทองใบอยู่ช่วยฉันก่อน เพราะตอนนี้ไอ้บิวลูกน้องของฉันน่ะ มันก็อยู่ชายแดนนู่น ฉันน่ะไม่ไว้ใจใคร ก็ได้ก็ได้ แต่ไอ้ทองใบมันจะไหวหรอวะ เอาเป็นว่าฉันเปลี่ยนให้พุทธไปแทนดีไหม ไม่ต้องหรอก จะเปลี่ยนให้ยุ่งยากทำไม ในเมื่อทองใบก็อยู่กับฉันอยู่แล้ว เจ้างั้นเหรอ เมื่ออาทิตย์มั่นใจ ว่าทองใบจะช่วยงานของอาทิตย์ได้ เลการ เขาก็ไม่ขัดข้อง ถึงใจจะนึกเป็นห่วง เพราะทองใบ จะดูขาดขาดกันเกิน แต่นั่นแหละ ตัวแสบเลย